อัปเดตพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันที่ แปดถึงสิบสอง สิงหาคม หกแปด ค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคม หกแปด ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ กระจายทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ดังนั้นเกษตรกร ก็เตรียมตัวป้องกันระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ระวังในส่วนของโรคพืชที่จะเกิดจากเชื้อราและหนอน อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรามาดูที่ภาคเหนือกันเลยค่ะ ภาคเหนือให้ระวังในส่วนของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ค้ำยังค้ำยันกิ่งไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรง ระวังหนอนใบผักในพืชตระกูลกระหล่ำและผักกาด ภาคกลางระวังโรคใบหงิกเหลืองในพริก ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะ ไม่ควรปล่อยน้ำฝนที่ตกลงบนดินไหลลงบ่อ ระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ตรวจสอบความแข็งแรงของโรงเรือน เรามาดูที่ภาคอีสานกันบ้างค่ะ ภาคอีสานให้ระวังเรื่องโรคศัตรูพืชจำพวกหนอน ระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ควรทำแผงกันลมและฝนให้แก่สัตว์เลี้ยง ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน และระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ให้เปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตก ต่อมาค่ะ ภาคใต้ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอน ลดความชื้นก่อนนำเข้าโรงเก็บผลผลิต หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาคตะวันออกระวังเรื่องโรคพืชที่จะเกิดจากเชื้อรา เสริมคันดินและเร่งระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขัง ไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนที่ตกบนดินไหลลงบ่อค่ะ ภาคเหนือจะมีฝนประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคอีสาน สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ ภาคกลาง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออก สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ